เรียขอรวบรัดตัดใจความเพราะว่าจะเยินเยอะกันไปด้วยการศึกษาพระกรรมฐานของบรรดาท่านทั้งหลาย ได้ศึกษากันมามากแล้วตั้งแต่อานาปานุสติกรรมฐาน สำหรับเมื่อคืนนี้ได้พิได้พูดถึงว่าอาหารคำหนึ่ง ที่เราบริโภคเข้าไปก็ถือว่าเรากินทุกข์ เพราะว่าเราได้มาจากทุกข์ตอนนี้เป็นเรื่องของอริยสัจ คือเอาเรื่องของอาหารเข้ามาหาความจริง อริยสัจนี่เรียกความจริงที่พระอริยเจ้ายอมรับนับถือ หรือว่าการยอมรับถืออริยสัจเป็นปัจจัยให้เกิดให้ได้เป็นพระอริยเจ้า จะแปลยังไงก็ได้ แปลให้มันได้ความก็แล้วกันหมายความว่าใครทำได้ในด้านของอริยสัจจะได้เป็นพระอริยเจ้า เป็นอันว่าอาหารเป็นปัจจัยของความทุกข์ หรือว่าเราจะได้ความทุกข์มาเพราะอาหารเป็นเหตุ ที่เราต้องการอาหารมาก็เพราะว่าเราต้องการให้ร่างกายของเราทรงอยู่ การทรงอยู่ของร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุถุชน จะมีความรู้สึกว่าคิดว่าร่างกายนี้ไม่มีคำว่าตาย ต้องการจะฟังอย่างเดียวหรือคิดอย่างเดียวว่าเราไม่ตาย อันนี้เป็นความประสงค์ของบรรดาปุถุชนทั้งหมด แต่ถ้าว่าของบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต อารมณ์อย่างนั้นเป็นอารมณ์ของอุปาทานคือกิเลส ความจริงอาหารที่เราได้มาด้วยความทุกข์ เข้ามาเกื้อกูลร่างกาย ต้องการให้ร่างกายทรงอยู่คนคิดถึงความตายไม่มี เพราะว่าเราจะมีอาหารดีขนาดไหนก็ตามที ดูคนที่เขามีฐานะดีกว่าเรา เขาบริโภคอาหารในบ้านบ้างบริโภคอาหารนอกบ้านบ้าง ที่ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศ สังเกตดูว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาแก่หรือเปล่า แล้วเขากินอาหารดีขนาดไหนก็ตามเขาป่วยหรือเปล่า แล้วคนที่กินอาหารขั้นดีที่เรียกกันว่าดีทั้งหมด ตายไหม เป็นอันว่าเรายอมรับกัน ว่าจะกินอาหารดีก็ตายกินอาหารเลวก็ตาย ฉะนั้นเราจะมัวเมาเอาเรื่องอาหารเรื่องอะไรกัน เป็นอันว่าการที่เราไปหลงในอาหาร คิดว่าอาหารอย่างนั้นเลิศคิดว่าอาหารอย่างนี้เลิศเพราะว่าเราเมาในชีวิตไม่ได้คิดถึงความเป็นจริง อาหารมาจากความทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะตัณหา ตัณหาแปลว่าความอยาก อยากอะไรอยากให้ร่างกายมันทรงอยู่ ในอันดับแรก ถ้ายังเป็นหนุ่มเป็นสาว สมมติว่าเราเป็นเด็กก่อน ตอนเป็นเด็กกินอาหารอยากเป็นหนุ่มเป็นสาว พอเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วกินอาหารไม่อยากให้มันแก่ ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันตาย อันนี้เป็นตัณหา แล้วความปรารถนาในการบริโภคอาหารสำเร็จผลกับเราหรือไม่ เป็นนั้นว่าเราจะกินอาหารแบบไหนก็ตามเราก็ต้องตาย เราก็ต้องแก่เราก็ต้องป่วย เราก็ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเหมือนกันหมด อันนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคต นอกจากจะพิจารณาอาหารว่าเป็นของสกปรก และก็ต้องถือว่าอาหารเราได้มาเพราะความทุกข์ เราจะต้องมีทุกข์เพราะอาหารเพราะว่าเรามีความโง่ โง่ตั้งแต่ชาติก่อนโน้นไม่ใช่โง่ตั้งแต่บัดนี้ ชาติก่อนเราก็โง่มานับชาติไม่ถ้วน มาชาตินี้เราก็ยังโง่กันอีก โง่เพราะอะไรโง่เพราะว่าถ้าเรามีกินแล้วเราไม่ตาย เรามีกินเราไม่แก่ เรามีกินเราไม่ป่วย ทรัพย์สินทั้งหลายที่ใดๆที่เรามีอยู่แม้แต่ชีวิต เราก็คิดว่าจะไม่ต้องพลัดพรากจากกัน และความปรารถนาอย่างนี้มันสมหวังกับคนทุกคนหรือเปล่า เป็นอันว่าไม่สมหวังเมื่อสองสามวัน ได้ยินข่าวว่าพระสุชัยมุนีหรือเจ้าคุณสุชัยมุนีเจ้าคณะจังหวัดชัยนาท ท่านมรณภาพ สำหรับพระองค์นี้อาตมาขอยอมรับนับถือว่าเป็นพระดีท่านหนึ่ง เพราะว่าเป็นคนดีจริงๆเป็นพระก็พระดีจริงๆไปอยู่ที่ไหนวัดเจริญที่นั่น สำหรับนักบวชที่ทรงศีลบริสุทธิ์ มีสมาธิทรงตัว มีวิปัสสนาญาณพอใช้ได้อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเจริญ อยู่วัดหางน้ำสาครมีสภาพผุพัง เกือบจะไม่มีอะไรเหลือหลอ ท่านมาอยู่เพียงไม่กี่ปีก็ปรากฏวัดนั้นรุ่งเรือง มาอยู่ที่วัดศรีวิชัยในสมัยก่อนนั่นก่อนหน้านั้นเต็มไปด้วยความยุ่งและยาก มีทั้งยุ่งแล้วก็มีทั้งยาก แต่ว่าพอท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดเขาเกณฑ์ให้ท่านมาอยู่จังหวัดที่วัดศรีวิชัย เพียงระยะต้น นับแต่เริ่มเยอะเขายังยุ่งกันอยู่ท่านมาความยุ่งก็สงบไป ความยากใดๆทั้งหลายมันก็ไม่มี นี่ขึ้นชื่อว่าคนดีเสียอย่าง ถ้าคนดีแล้วไปอยู่ที่ไหนสถานที่ก็ดีด้วย และคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ดีด้วย เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาเสวนาจะพาดานังปัณฑิตานัญจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การไม่คบคนชั่วคือคนพาลอย่างหนึ่ง การคบบัณฑิตคือคนดีอย่างหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอุดมมงคล เจ้าคุณสุชัยมุนีท่านไม่คบความชั่ว คนชั่วท่านก็ไม่คบ อารมณ์ชั่วท่านก็ไม่คบ ท่านคบแต่อารมณ์ดีหรือคบแต่คนดี คือคนที่เข้าไปหาท่านท่านไม่เคยคิดว่าใครจะเลว เห็นว่าดีเจอหน้ากันคราวไรก็บ่น ว่าผมมาทันท่านไม่มีโอกาสไปจังหวัดอุทัยธานี เป็นพระองค์นี้ หนักไปทั้งศีลหนักทั้งสมาธิหนักทั้งวิปัสสนาญาณ พระประทานโทษถ้าพูดไปนี้ ถ้าหากว่า ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าเป็นโอตอุตริมนุสธรรม ผมก็ไม่ขอจะติท่าน แต่ขอพูดตามภาพนิมิต เมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จำไม่ได้ถนัด กำลังฝึกพระกรรมฐานอยู่ ปรากฏว่าพระสุชัยมุนีมหา แสดงตนเป็นพรหม ถามว่าเป็นพรหมชั้นไหน บอกว่าเป็นพรหมชั้นที่เจ็ด ถามว่าทำไมจึงเป็นพรหม ทำไมไม่ไปให้มันสูงกว่านั้น ท่านบอกว่าผมไม่ทันท่านเสียแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรผมก็มีความสบายพอ พอขยับปากจะถามว่าจะกลับลงมาเกิดอีกไหมก็ปรากฏว่าท่านไปเสียก่อน ก็แสดงว่าท่านไม่อยากจะตอบคำนั้น นี่เห็นไหมถึงว่าท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด อาการป่วยของท่าน มันมีอยู่เป็นของธรรมดาร่างกายเป็นโรคนิทางมันเป็นรังของโรค ขึ้นชื่อว่าโรคมีกับร่างกายของคนทุกคน แต่ว่าใครก็ไม่คาดฝันว่าท่านจะตายง่ายตายได้ เป็นนั้นว่าท่านตายแบบสงบ ถ้าลงตายเป็นพรหมก็แสดงว่าขณะที่ท่านตายนั้นท่านเข้าฌานตาย คนที่ตายด้วยกำลังฌานอย่างเลวที่สุดท่านก็เป็นพรหม แต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ เพราะไม่เคยถามท่านแต่ก็สงสัย คำว่าสงสัยก็สงสัยที่ไม่ท่านไม่สะสมเงินทองใดๆใครจะนินทาว่าร้ายยังไงก็ตามท่านไม่เคยสนใจกับวาจาของคนอื่น เมื่อพบกันคราวไรก็ปรารภอย่างเดียวถึงธรรมวินัย แล้วทำตนเป็นกันเองเสมอสมัยที่ไม่เป็นเจ้าคณะจังหวัด เคยพบกันแสดงการอย่างไรเป็นเจ้าคณะจังหวัดก็เป็นอย่างนั้น ไม่เคยคิดว่าท่านมีฐานะสูงส่งอะไร เห็นหน้ากันคราวใดก็คุยกันแบบเพื่อนเหมือนเดิม ฉะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ท่านคิดว่าท่านจะไม่ตายเนี่ยดูท่านเจ้าคุณสุชัยมุนี เจ้าคณะจังหวัดชัยนาทอยู่ดีๆท่านก็ตาย ฉะนั้นในการเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาตอนท้าย ก็ขอให้ท่านทั้งหลายตัดตัณหาคือความอยาก ที่อยากว่าจะมีชีวิตทรงตลอดไป อยากจะไม่ต้องการมีความแก่ อยากเป็นคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ อยากเป็นคนไม่พลัดพรากจากของรักของชอบใจอยากไม่ตายจงอย่าคิด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นกำ สิ่งที่มันติดมากับความชั่วของเรา นี่กล่าวว่าความชั่วก็เพราะเรามัวเมาในอาหาร มัวเมาในชีวิตร่างกาย มัวเมาในทรัพย์สินทั้งหลายมัวเมาในความทรงอยู่ ความจริงพวกเราทั้งหมดเคยพบองค์สมเด็จพระบรมครูที่เรียกกันว่าพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ ถ้าหากว่าเราไม่โง่ที่อย่างเดียวเราก็ปณิพานนานแล้ว มาคราวนี้เรามาตัดสินใจกัน ว่าองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นั่น ถ้าจะถือว่ามันเกินวิสัยเกินไป ก็เห็นจะต้องตำหนิใจสักนิดหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร และประการที่สองบุคคลใดถ้ามีอิทธิบาทสี่ครบถ้วนบุคคลนั้นจะปรารถนาอะไรก็ได้ จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ จะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ จะเป็นพระอากาสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็ได้จะเป็นพระอรหันต์ก็ได้ อิทธิบาทสี่มีอะไรมีหนึ่งฉันทะความพอใจ สองวิริยะความเพียร สามจิตตะใจจดจ่อในสิ่งนั้น ห้าวิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลหาความจริงไว้เสมอ นี่เราไม่ใช้ อิทธิบาทสี่จุดไหนละดี ตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบี้ยสังโยชน์สิบ สังโยชน์สิบมีอะไรบ้างสังโยชน์สิบนี่ต้องนึกทุกวันลืมตาขึ้นมา ใช้จิตใจของเราพิจารณาอารมณ์ใจ ว่าอารมณ์ใจของเรายังคล้องยังติดอยู่ในสังโยชน์สิบประการข้อใดข้อหนึ่งหรือไม่ แต่ยังมีข้อใดข้อหนึ่งที่เรายังพอใจก็แสดงว่ายังเลวเกินไป ไม่สมควรกับที่เป็นศากยบุตรพุทธจิโนรส มาไล่เบี้ยสังโยชน์สิบหนึ่งสกายทิฏฐิ ท่านบอกว่าจงหาความจริงด้วยอำนาจของปัญญา ว่าแต่ภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรามันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีการเสื่อมไปทุกขณะแล้วก็สลายคือตายในที่สุด จะกินอาหารดีประเภทไหนก็ตายหมด สองวิจิกิจฉา เราจะ เราจะไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริง สามศีลพัตตปรามาส เราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ พูดกันอย่างง่ายๆอันดับสามขั้นนี้เป็นอันดับของพระโสดากับสกิทาคามี เอาอย่างพูดภาษาไทยกันก็คิดว่าร่างกายของเรานี้มันแก่ลงไปทุกวัน มันไม่มันสึกหรอไปทุกวันมีการป่วยไข้เป็นปกติไม่ช้าก็ตาย ถ้าเราจะตายเราจะหาที่พึ่งไว้ก่อน โดยจะไม่ยอมลงอบายภูมิคือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ถ้าจะบังเอิญจะเป็นคนก็เป็นให้มันน้อยชาติที่สุดแล้วก็เป็นคนอันดับนี้ เราจะทำได้อย่างนี้ก็เพราะว่าเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์คำสอนของพระองค์ด้วยปัญญา ธรรมะควรที่จะเคารพอันดับแรกนั่นก็คือศีลห้าประการ คือเราไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ทำร้ายเขาด้วยเมตตาจิต ไม่ลักไม่ขโมยเขาด้วยอารมณ์กรุณาสงสาร แล้วก็แถมให้ทานเป็นกำลัง เราไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นเมื่อจิตสันโดษพอใจเฉพาะคู่ตัวผัวเมีย เราไม่พูดปดมดเท็จ ไม่ทำลายประโยชน์ของบุคคลอื่นด้วยวาจา เราไม่สร้างความเป็นคนบ้าเพราะไม่ดื่มสุราเมรัย กำลังใจของเราปรารภพระนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าการเกิดเป็นทุกข์เลิกกันเสียที การเป็นมนุษย์มันก็ทุกข์แบบนี้เป็นเทวดาหรือพรหมก็สุขชั่วคราว สู้เราไปพระนิพพานไม่ได้ ถ้าอารมณ์ใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงอยู่ได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าพระโสดาบันหรือสกิทาคามี ถ้าพูดให้ย่อลงมาอีกนิดหนึ่งให้มันให้มันเข้าใจง่ายๆเรียกว่าหนึ่งนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้เสมอ รายการที่สองมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ มีศีลห้าบริสุทธิ์ รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่การที่จะเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ เขาจะดูกันตรงศีล ถ้าศีลเรายังบกพร่องก็แสดงว่าเราไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าจริงไม่ได้เคารพในพระธรรมจริงไม่ได้เคารพในพระสงฆ์จริง ถ้าเราเคารพจริงๆพระท่านแนะนำว่าหากมีความเคารพในท่านต้องการให้ท่านเป็นที่พึ่ง จงทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ นี่อันดับนี้สัญญาสามรายการเปลื้องได้แบบเบาๆรวมความว่าพระโสดากับสกิทาคาสมาธิแค่ปฐมฌาน คือใจสบายๆปัญญาไม่นึกมากอะไรนึกว่าความตายมาถึงมันเป็นทุกข์เราไปนิพพานดีกว่า สิ่งที่มั่นจริงๆก็คือศีลห้าบริสุทธิ์ ต่อไปถ้ากำลังใจดีแล้วคลำต่อไปอีกไอ้สามอย่างนี้มันทรงตัวทำลายได้หรือยัง ทรงจิตทรงมันย้ำอยู่อย่างนี้แหละ ให้มันขึ้นใจ ถ้ากำลังใจทรงตัวดีแล้วความกับสมาธิมีกำลังปัญญามีกำลัง มันก็หันเข้าไปจับ กามฉันทะ ร่างกายของคนมาจากพื้นฐานแห่งการสกปรก เราจะสนใจร่างกายเขาร่างกายเราด้วยเรื่องอะไร ความรู้สึกในกามารมณ์มันก็ตกไป ความโกรธความพยาบาทเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความสุขมันอยู่ที่การรักกันเกื้อกูลกัน ไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกันวางเฉยในเมื่อสิ่งที่ เราไม่สามารถจะแก้ไขได้มันเข้ามาถึงตัวเรา กำลังใจของเราตั้งอยู่ในความรักเป็นเหตุ แล้วก็มีความสงสารตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ มีอารมณ์พลอยยินดีในความดีของคนอื่นไม่อิจฉาริษยา มีอุเบกขาวางเฉยคือกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ถูกใจ เพียงเท่านี้ท่านทั้งหลายก็จะเป็นพระอนาคามี แต่ถึงอนาคามีนี้ตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมก็พระนิพพานเลย ต่อไปสังโยชน์อีกห้าประการข้างท้ายเป็นเรื่องของอรหัตมรรคเพื่ออรหัตผล นั่นก็คือรูปราคะอย่าหลงในรูปฌานเกินไป แต่รูปฌานฌานนี้ต้องทรงเข้าไว้อย่าทิ้ง แต่ก็จงอย่าคิดว่าความดีมันถึงที่สุดแค่รูปฌาน รูปฌานถือว่าเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่พระนิพพานเท่านั้นต้องครบ ฌานต้องครบเป็นปกติ แต่ก็ใช้ปัญญาเข้ามาห้ามหันคิดว่าฌานนี่เป็นกำลังตัดกิเลส ช่วยปัญญาตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ด้วยการต่อไปก็ไม่หลงในอรูปฌานมีอารมณ์อย่างเดียวกันในรูปฌานคือไม่หลงอรูปฌานมีอารมณ์ละเอียด คล้ายพระอรหันติยังก่อน สมเด็จพระชินวรท่านกล่าวว่าแค่อรูปฌานนี้ยังไม่เป็นอรหันต์ ต่อไปขั้นก็ตัดมานะความถือตัวถือตน จงอย่าคิดว่าเราดีกว่าเขา อย่าคิดว่าเราเสมอเขาอย่าคิดว่าเราเลวกว่าเขา เราคิดแบบไหนล่ะ ก็คิดว่าเราเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน ใครจะมายังไงใครจะมีฐานะเช่นใดดีกว่าเราเสมอเราเลวกว่าเรา มีความรู้เท่าเราเสมอเราเลวกว่าเรามีศักดิ์ศรีเสมอกับเราหรือดีกว่าเราหรือเลวกว่าเราก็ช่าง เมื่อมาแล้วโอภาปราศัยได้สัมโมทนียกถา คือวาจาเป็นที่น่ารักจิตใจก็มีปกติคิดว่าเรากับเขา เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน คำว่าดีเด่นในฐานะ ดีเด่นในความรู้ดีเด่นในศักดิ์ศรี ไม่ได้มีประโยชน์ต่างคนต่างตายใจก็วางเส้นได้คนมือกุดแขนด้วนเป็นโรคขี้เรื้อนกุดถังเราก็คบได้ ถือว่าไม่มีใครต้องการในการอย่างนั้นที่เป็นมาก็เพราะกฎของกรรม เขาเองเขาก็มีจิตใจเหมือนเราเรามีจิตใจเหมือนเขา ถ้าเรามีสภาพเป็นอย่างนั้นบางเราแต่ใครเขารังเกียจเราก็อย่าเสียใจ เราก็คิดว่าเราจะคบกับคนประเภทใดก็ตามเราก็ตายเขาก็ตายหมดเรื่อง แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเราก็สามารถเป็นเพื่อนได้ใช้ได้ ถ้าเป็นเพื่อนกับสัตว์เดรัจฉานยังไม่ได้ก็ยังใช้ไม่ได้ ยังรังเกียจสุนัขยังรังเกียจแมวยังรังเกียจเป็ดไก่หมู วัวควายอันนี้ใช้ไม่ได้ คำว่ารังเกียจแม้ในคนหรือสัตว์ไม่มีสำหรับเรา พอแล้ว ขอพูดจะย่อเวลาได้สามนาที ต่อไปก็อุทธัจจะ อุทธัจจะตัวนี้ตอนที่พูดมานี้ตั้งแต่รูปราคะอรูปราคะนี่เป็นอรหัตมรรค อรหัตมรรคก็พยายามตัดต่อไปอุทธัจจะคืออารมณ์ฟุ้งฟุ้งตัวไหน อารมณ์ฟุ้งของอรหัตมรรคก็วันนี้บางทีก็เหนื่อยขึ้นมาเอ๊ะจะทำไปทำไมเนาะ เราไปอนาคามีผลแล้วนี่ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม เราไปฝึกฝนวันนั้นแล้วก็ปณิพานได้ เนี่ยจะฟุ้งไปนิดตรงนี้ฟุ้งเรื่องกิเลสไม่มี แล้วเราก็มาตัด ตัดใจซิว่าถ้าเวลามันยังมี ถ้าสามารถจะเป็นอรหันต์ได้ก็เป็นซะเลย เราไม่ต้องการไปพักที่เทวดาหรือพรหม ถ้าบังเอิญมันไปไม่ไหวไปพักที่นั่นก็เป็นเรื่องของมัน ถ้าไปไหวจากชาตินี้จะไปถึงนิพพานได้เราก็ไปเลย เพราะจิตใจของเราจับจดจ่ออยู่เฉพาะอารมณ์พระนิมีพระนิพพานเป็นอารมณ์มีที่เดียวที่เราต้องการจะไป หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตร ทรงแนะนำให้ตัดอวิชชาคือความโง่ อวิชชานี้เขาแปลว่าไม่รู้อาตมาไม่ได้ไม่ไม่เห็นด้วย คนเราเกิดมามันต้องรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักพี่รู้จักน้องรู้จักตัวเองรู้จักหิวรู้จักกระหาย รู้จักปวดอุจจาระรู้จักปวดปัสสาวะไม่รู้ได้ยังไง รู้แต่ว่ารู้ไม่ทั่วแปลว่าโง่ ตอนนี้ถ้าให้ตัดด้วยอารมณ์สอง คือฉันทะ ความพอใจ ราคะความยินดี ความพอใจในการเกิด ยินดีในการเกิดใหม่ไม่มีสำหรับเรา พอใจในรูปโฉมนมพรรณของคนอื่น ยินดีในรูปโฉมนมพรรณของคนอื่นไม่สำหรับเรา พอใจในทรัพย์สินทั้งหลายในโลกยินดีในทรัพย์สินทั้งหลายในโลกไม่มีสำหรับเรา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกอย่างเป็นปัจจัยของความทุกข์และทุกอย่างเป็นอนัตตาในที่สุดก็สลายไป เราต้องการแดนที่เป็นอมตะคือไม่มีการเคลื่อนไหวได้แก่พระนิพพาน ถ้าจิตใจของบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านนี่ขอพูดโดยย่อนะมันยาวก็มันจะน่ารำคาญ ท่านกำลังใจได้อย่างนี้เป็นอันว่าท่านเข้าถึงความเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเต็มตัว คือเป็นพระอรหันต์ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับอาหาเรปฏิกูลสัญญา ก็ขอแนะนำได้เพียงโดยย่อพอได้ความเพียงเท่านี้การปฏิบัติต้องใช้ปัญญาประกอบด้วยช่วยให้มีความสุขสำเร็จมรรคผล หากว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีอิทธิบาทสี่ประจำใจ เรื่องการปฏิบัติทุกอย่างในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีอะไรที่จะยาก ต่อที่นี้ไปขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค จงพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี